สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับ คลิปนี้พามาดู combiner ตัวเล็กๆ ซึ่งต้องบอกว่าสำคัญมากในชุดนอนนาในชุดโซลาร์เซลล์ off grid ที่เราเอาไปติดตั้งใช้เองนะวันนี้ผมประกอบผมจัดส่งชุดนี้ให้ลูกค้า แต่ตัวนี้ผมจะประกอบขึ้นให้ต่างหากเสริมเติมเข้าไป แล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับมาดูใกล้ๆกันนะฮะ อันนี้ก็คือเป็น combiner นะ combiner ก็คือประกอบด้วยเบรกเกอร์แผง surge protection กันฟ้า overload breaker ลูกย่อย แล้วที่สำคัญที่ผมประกอบ ตอนนี้ก็คือมีปลั๊ก ไปให้ตรงนี้เลย เป็นเซตเล็กๆ ชุดนี้เป็นชุด off grid นะครับ 1,200 วัตต์ เป็นลิเธียมฟอสเฟต 150 แอมป์ 12 โวลต์ 1 ลูก ใช้กับแผง 500-600 วัตต์ 2 แผง เซตแบบเนี้ยเราใช้อะไรได้บ้างนะครับ ถ้าใช้ 600-700 วัตต์ 2 แผงเนี่ยใช้ตู้เย็นได้นะครับ ตู้เย็น 24 ชั่วโมงครับ ตู้เย็น 5-7 คิว หม้อหุงข้าว 1 เครื่อง พัดลม 1 ตัว กาต้มน้ำร้อน 1 ตัว หลอดไฟชาร์จมือถือ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยเราต้องไปบริหารเอาให้ดี ตัวไหนที่ไม่ใช้คือต้องปิดนะครับ เรียกว่าการใช้งานระบบ off grid ชุดบ้านสวนครับ ที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึงต่างๆนะไปอยู่นอนไร่นอนนานอนสวน ตอนเนี้ยคนออกมาอยู่สวนไร่นาเยอะ และส่วนมากไฟฟ้าเข้าไม่ถึงสำคัญมากเลยนะครับ ใครที่จะทำบ้านสวนบ้านหลังเล็กหลังใหญ่ก็ตามนะครับ ที่จะไปอยู่สวนแล้วอยากใช้ไฟโซลาร์เซลล์อย่าลืมเก็บงบไว้ในระบบไฟโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ หลายคนทำบ้านนะครับ เสร็จแล้ว พอจะใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า มันพอจะติดโซลาร์เซลล์เพราะราคามันสูงนะครับ ลืมไปว่า โซลาร์เซลล์เนี่ยมันต้องใช้งบในการลงทุนด้วย ยิ่งเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มากการติดตั้ง หรือเราเอาไปติดตั้งเองมันก็สูงด้วย เพราะฉะนั้นมันแปรผันโดยตรงกับเครื่องใช้ไฟฟ้าทำบ้านสวนแล้วเราก็ต้องใช้ไฟด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมคำนึงถึงถ้าจะติดโซลาร์เซลล์ให้เก็บงบส่วนหนึ่งไว้ในการติดระบบโซลาร์เซลล์ด้วยนะเพราะฉะนั้นมันควบคู่กันบ้านกับไฟ การต่อใช้งานครับนะครับเราถอดฝานี้ออกแล้วยึดแบบนี้นะครับ ยึดแบบนี้กับผนังปูนหรือไม้แล้วแต่เรา ทีนี้แผงเข้าตรงนี้เลยนะครับ แผงเข้าตรงนี้บวกลบผมบอกไว้ชัดเจน ตรงนี้คือสาย ground ที่จะต่อลงดินสำคัญนะฮะต้องต่อ ground ลงดินก่อนค่อยเปิด on ระบบนะครับ สาย ground ต่อตรงนี้แล้วตอกลงดินด้วยแท่ง ground 2 เมตร 40นะครับ แล้วข้างในนะครับ ข้างในนะครับ ตรงนี้อันนี้คือกันฟ้า DC นะครับ ก็เขียนบอกไว้หมดนะครับ แผงโซล่าเซลล์เบรกเกอร์นะฮะ ชิโน timer นะครับกันกระแส การใช้ไฟเกิน แล้วลูกย่อยมี 2 ตัวเนี่ย ปกติปิดอันนึงนะครับ เปิดใช้แค่ตัวเดียวกับตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ย ถ้าตอน overload เบรกเกอร์มันเสีย ตัวเนี้ยเสียได้ครับนะครับ มันเสียได้ นะครับ ถ้ามันเสียแล้วมันจะจ่ายไฟไม่ได้ เพราะว่าตัว contact ของมันเนี่ย มันเฉพาะสาย L นะครับ สาย N เนี่ยมันบายพาสไปอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสาย L จะจ่ายไฟไม่ได้ เรายกตัวนี้ขึ้น ไฟก็จะบายพาสใช้งานได้ต่อมาที่นี่ต่อนะครับ อันนี้ก็คือปกติจะปิดไว้แบบนี้นะครับ ข้างล่างครับ สาย สายแผงเข้าด้านข้างแล้วนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ คือออกไปใช้งานก็คือต่อเข้า Inverter ตรงนี้ในช่องของตัวแผงโซลาร์เซลล์ครับ แผงเข้าตรงนี้ครับ ตัวนี้คือสาย AC นะครับ เราจะเขียนบอกให้ตัว L นะครับ ตัว G คือ ground แล้วก็ตัว N คือ neutral นะครับ เขียนบอกไว้ให้ตรงนี้นะครับ ให้ต่อให้ถูกต้องนะครับ ข้างล่างก็จะบอกไว้เลยสายแผงนะครับ สาย AC จาก Inverter นะครับ อันนี้ก็คือ combiner ตัวนี้ซึ่งทำให้ติดตั้งง่ายนะครับ บางคนต่อไม่เป็น คือวางตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อสายเข้าไปใช้งานนะฮะ แล้วก็ต่อออกไปใช้งานตรงนี้ได้เลยนะครับ วงจรข้างในผมต่อให้หมดแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือ combiner ของชุดตัวนี้ เนื่องจากตัวแบตเตอรี่ตัวเนี้ยมันมีเบรกเกอร์ในตัวเบรกเกอร์แบตเตอรี่มาให้ตัวแบตเตอรี่ที่ผมใช้ตัวนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าแยกชาร์จเราก็ต่อจากตัวเนี้ยเข้า charger ก็ได้นะฮะ ต่อจาก charger มาเข้าที่ตัวขั้วแบตเตอรี่ตรงนี้ก็ได้นะฮะ อันนี้แบตเตอรี่มันมีเบรกเกอร์ในตัว เซตนี้นะครับราคาไม่รวมแผงอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทนะครับ ใครที่สนใจที่จะเอาไปติดตั้งเอง ถ้าเราติดตั้งเอง เรามีพื้นฐานนะครับ แล้วเราดูแลระบบได้ระบบจะใช้ได้ยาวครับสำคัญมากนะฮะโซล่าเซลล์ off grid หรือชุดนอนนาอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าติดแล้วครับ มันต้องดูแลไปทุกๆ ปีนะ ต้องดูแลไปทุกๆปีจุดที่เราติดตั้งเนี่ยอย่าลืมนะฮะ จิ้งจกแมลงต่างๆ ต้องกันด้วยนะครับ เพราะว่าพวกนั้นน่ะเมืองไทยเนี่ยเยอะนะครับ บ้านตามสวนตามไร่นาจิ้งจกยิ่งเยอะนะครับ ก็ต้องป้องกันด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องฝุ่นต่างๆ มันจะมีมาเกาะนะครับ ในแต่ละเดือนก็ทำความสะอาดปัดเป่านิดหน่อยนะครับ บริเวณที่เราติดตั้งระบบ อย่าทิ้งไว้จนมันเขรอะนะครับ ตัวนั้นอ่ะมีส่งผลให้อุปกรณ์เนี่ยหนึ่งถ้าฝุ่นเยอะระบายอากาศไม่ดีนะครับ ถ้าสกปรกมากพวกแมลงก็เข้ามาเล่นมาในระบบเราได้อีก เพราะฉะนั้นจุดที่เราวาง control มันต้องดูแลความสะอาดเหมือนเราปัดกวาดบ้านในทุกๆวันด้วย อันนี้ก็นะครับเป็นแนวทางในการใช้โซลาร์เซลล์ให้มันได้ยั่งยืนนะครับ คือให้มันได้เรื่อยๆ มันต้องดูแลไปเรื่อยๆนะฮะ แผงโซลาร์เซลล์ต้องขึ้นไปดูแผงด้วยในระยะเวลาประมาณ 6 เดือนว่ามีขี้นกเยอะไหม มีฝุ่นเยอะไหม ก็ต้องเช็ดนะครับ ไม่ใช่ว่าติดแล้วเราใช้อย่างเดียวเลย ถ้าเราติดตั้งเอง เราต้องมีพื้นฐานและบริหารให้ได้ อันนี้คือโซลาร์เซลล์ off grid 100%ชุดนี้ไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้านะ เพราะเราผลิตไฟใช้เอง ในสถานที่ไม่มีไฟถึงต่างๆนะครับ ใครที่สนใจสอบถามได้ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ